นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องของขวัญของพ่อเลี้ยงหื่นตอนที่11ขวัญฤดีหันหน้าหนี เมื่อภูบดินทร์ก้มลงหมายจะจูบเธอให้หายอยาก จุดหมายของจมูกปากจึงจบลงที่แก้มและใบหูนุ่มหอม เขาคำรามอย่างขัดใจ แต่ยังใช้มือไล่ละเปะปะไปตามเนื้อตัวนวลเนียนที่เขาปรารถนา และถูกใจอย่างยิ่งยวดที่เนื้อตัวของเธอเป็นอย่างที่เขาคิดและจินตนาการ เถอะน่าของขวัญจ๋า ยอมเป็นของผมซะดีๆ ทั้งนุ่มทั้งหอมขนาดนี้ อย่ามัวเสียเวลามองตาให้ท้องป่องเลยนะจ๊ะ ขวัญฤดีเข็นเขี้ยวคำราม คนนะเว้ย ไม่ใช่ปลากัด อีตาหื่น โอ๊ย ปล่อยนะ ร้องโอ๊ยเพราะคนหื่นกัดแบบเจ็บๆปนสยิวสยอง พามวลท้องเกร็งตัว เพราะการสัมผัสแบบร้อนรุ่มของคนร่างโตที่อยู่ด้านบน สาวน้อยร่างอวบอัดยิ่งดิ้นเร่า พยายามฝืนแรงที่เกือบจะยินยอมพร้อมใจ เพราะเขาช่างสร้างความซาบซ่านให้กับสาวเวอร์จิ้นไม่เสื่อมคลาย ชุดนอนลูกไม้บางเบามีเสียงขาด ทำเอาคนหูดีดิ้นรนอีกครั้ง เธอไม่น่าพลาด สวมชุดนอนบ้าๆนี่ลงไป โดยไม่สวมชุดคลุมเลย มือหยาบๆลูบคลำตามใจชอบ ทำเอาคนไม่เคยถึงกับอ้าปากพะงาบพะงาบ เพราะปากร้อนๆ ก็ประทุษร้ายอยู่ตรงดอกบัวตูม ดุมๆขับซี ส่วนมือของเขาน่ะ โอ๊ย มันวาบหวิวเกินบรรยาย อย่า เธอคร่ำครวญอย่างไร้หนทาง ไม่ทันแต่งก็ชวนหย่าแล้วเหรอจ๊ะ ของขวัญจ๋า หืม อีตาหื่น ยอมรับ เขายอมรับอย่างน่าทนก่อนจะค่อยๆละปากไปที่เป้าหมายต่อไป ซึ่งก็คือหน้าท้องแบนเรียบและอะไรๆที่ต่ำลงไปกว่านั้น สาวน้อยหวงตัวทำอะไรไม่ถูก ทั้งจิกทั้งทึ้งผมของเขา ก่อนจะเปลี่ยนไปจิกที่เสื้อที่เขาสวมอยู่ แต่ถึงจะจิกให้เจ็บแค่ไหนเขาก็เอาคืน จนเธอต้องยอมปล่อย และอ้าปากพะงาบพะงาบเพราะสิ่งที่เขามอบให้ มันยิ่งทำให้เธอได้พบเจอกับประสบการณ์ที่สาวเวอร์จินไม่เคยเจอมาก่อน พ่อเลี้ยง อย่าทำแบบนี้ เสียงกระเสาอ้อนวอนอีกครั้ง และหวังว่าครั้งนี้เขาจะยอมฟังเธอบ้าง แม้ร่างกายจะไม่ทัดทานเขาอย่างที่ควร แต่เพราะเห็นแก่ความถูกต้อง ฉันไม่เอาเรื่องคุณแล้วก็ได้ ฉันไม่ลาออกแล้วก็ได้ แต่อย่าทำแบบนี้ ฉันไม่อยากผิดคำที่ให้ไว้กับแม่ ในที่สุดคนที่จะช่วยเธอให้หลุดออกจากสิ่งที่ทำให้เธอหน้ามืดตามัวนั้นก็คือ คำของนิพาดา ที่ขอร้องให้เธอดูแลน้องเมื่อโรคร้ายมาพรากเอาชีวิตท่านไปจากลูก และเธอก็ไม่อาจทนฝืนใจยอมมองน้องกับภูบดินทร์มีความสุขทั้งที่เธอยังเป็นมือที่สาม ความรู้สึกเจ็บปวดหัวใจเข้ามาแทนที่ เธอยอมรับว่าเธอแอบมองพ่อเลี้ยงแต่เพราะรู้อยู่แก่ใจว่า เธอไม่อาจยอมรับเขาเข้ามาในฐานะอื่นนอกจากน้องเขยของเธอเท่านั้น คนหื่นจึงค่อยๆเงยหน้าขึ้นจากหน้าท้องเนียนเรียบ ใบหน้าคมคายสบตาเรียวหวานอย่างไม่เข้าใจ เขาเห็นหยาดน้ำที่คลอคลอง คุณน้านิพาดาอย่างนั้นหรือ เธอเงยหน้าหนี รีบปัดมือไล่น้ำตาออกไป และถอยหนีร่างกายกำยำที่คร่อมทับตัวของเธอไว้ ก่อนจะคว้าผ้าที่ขาดวิ่นมาปกปิดร่างกาย ก่อนที่เธอจะเม้มปากและสูดจมูกที่มีน้ำมูกชนิดไม่ห่วงสวย แม่ฝากน้องให้ฉันดูแลและท่านหวังให้คุณดูแลน้องในฐานะสามี ฉันไม่อยากเป็นหนามยอกอกน้อง คำขอสุดท้ายของแม่ เธอไม่มองหน้าเขาอีกต่อไป งี่เง่าน่า เขาสบถ มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอวะ เขาถามตัวเองในใจในประโยคหลัง ในความคิดของตัวเองและดวงตาที่คิดจะเคลมเธอด้วยความ หื่นหิวกลับเปลี่ยนไป แต่ผม สุดจะเอื้อมอีกต่อไปคำพูดที่จะถ่ายทอดหดหาย เมื่อเธอรีบหนีลงจากเตียง หวังว่าคุณจะลืมเรื่องนี้นะคะ แล้วฉันก็จะลืมมันไปเช่นกัน ภูบดินทร์ได้แต่อ้าปากค้าง มองสะโพกกลมมนขาวๆในชั้นในลูกไม้สีดำที่วิ่งหายไปจากห้องของเขาราวกับทำลิ้นและปากหาย ก่อนจะคำรามในลำคอ อะไรวะ พ่อเลี้ยงหื่นอารมณ์หื่นหด ยืนเกาหัวแกรกๆอย่างไม่เข้าใจ นี่เขาเข้าใจผิดอะไรไปวะเนี่ย ถามตัวเองอย่างงุนงง ปลายนิ้วแกร่งแตะริมฝีปากตัวเองที่ยังรับรสหวานๆจากดอกกุหลาบงาม ของเธออยู่หยกๆ อยู่ๆอาหารหวานอันโอชะก็เลือนหายไปกับตา ขวัญฤดี กลับมาที่ห้องนอน ใบหน้าแดงก่ำ น้ำตายังรื้นจนต้องยกหลังมือปาดออก แล้วกอดตัวเองบนที่นอน โชคดีที่ภูบดินทร์ยอมปล่อยเธอมา ไม่คิดเลยว่าเขาจะหื่นได้ถึงขนาดนี้ หญิงสาวค่อยๆล้มตัวลงนอน กอดหมอนที่วางอยู่ข้างๆ พยายามลืมความรู้สึกวาบหวาม กลิ่น และรสชาติที่เขามอบให้ แม้มันจะทำไม่ได้ สรุปสุดท้าย ค่ำคืนนั้นก็มีคนนอนไม่หลับถึง2 คน พ่อเลี้ยงภูบดินทร์ ตื่นมาทำงานตอนเช้าปกติ เขาเข้างาน เข้าไปในไร่ทำงานชนิดที่ลูกน้องเข้าหน้าไม่ติด แต่สาวสวยอีกคนสวมเสื้อคอเต่าออกมาทำงาน โดยกินแค่น้ำผลไม้ และติดเอาแซนด์วิชไปรับประทานในห้องทำงานแบบง่ายๆ พอแซนด์วิชหมด เธอก็เดินไปชงกาแฟให้ตัวเอง เข้มกว่าเดิมนิดหน่อย เพราะได้นอนไม่เต็มที่ หวังให้คาเฟอีนช่วยให้เธอตื่นตัวอย่างเต็มที่ในวันนี้ แม้ว่าภาพความทรงจำจะหนักไปทางความวาบหวิวที่เขามอบให้ยังคงตราตรึงอยู่ในผิวกายและห้วงความทรงจำ ประตูถูกเปิดเข้ามาค่อนข้างแรง เมื่อเงยหน้ามองใบหน้านวลที่แดงอยู่แล้วก็ยิ่งแดงมากยิ่งขึ้น กาแฟ เสียงห้วนสั่งการอย่างเอาแต่ใจ หญิงสาวจึงวางแก้วกาแฟของตัวเองลง แล้วเดินออกไปเพื่อชงกาแฟดำให้เขาอีกแก้ว ตาคมดุมองเธอทุกอิริยาบถ ใบหน้างดงามมีสีเลือ และไม่สบตาเขา เธอกลับเข้าประจำที่ และแจ้งเรื่องงานว่าเขามีนัดอะไรเวลาไหน อย่างเช่นทุกวัน เขาไม่ได้รับคำแต่แทบจะไม่ละสายตาไปจากเธอเลยสักนิด สถานการณ์ของทั้งคู่อยู่ในขั้นอึดอัด อยู่ถึง3 วันเต็มๆ กระทั่งมีผู้มาเยือน นั่นก็คือวิโรจน์และวิสาขาที่แวะมาหาแบบไม่มีการนัดล่วงหน้า พ่อเลี้ยงภูบดินทร์ที่จ้องเพื่อนตาแทบกลับ เมื่อมันชวนเลขาของเขาออกไปเที่ยวข้างนอก และให้ตายเถอะ เธอก็ไปกับมันโดยอ้างว่าของใช้ส่วนตัวของเธอหมดพอดี แล้วเขาจะอยู่เฉยได้ยังไงกัน ในเมื่อเขารู้อยู่แล้วว่า จุดประสงค์ของคนอย่างวิโรจน์มันจะมาไม้ไหน ไหนๆก็จะเข้าเมืองแล้ว ก็ไปกันหมดนี่แหละ เพราะของฉันก็ต้องไปซื้อของของฉันเหมือนกัน น้องวุ้นล่ะ ว่ายังไงจ๊ะ วิสาขายิ้มแก้มพอง เนื้อเต้น รีบเกาะแขนของภูบดินทร์อย่างดีใจหนักหนา ก็ดีสิคะ วุ้นอยากไปกินสุกี้ พี่ภูเลี้ยงหน่อยสิคะ ได้สิจ๊ะ เลี้ยงน้องเลี้ยงเพื่อนเลี้ยงเลขา แค่เนี้ยขนหน้าแข้งพี่ไม่ร่วง จบคำพูดของเขาก็ทอดสายตาดุดุมาที่เลขาคนสวยที่ได้แต่มองเขาอย่างไม่ค่อยสบายใจนัก จบแล้วนะคะ ของขวัญของพ่อเลี้ยงหื่น ตอนที่ 11 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ขออภัยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามเนาะ อาจไม่รู้จักตานะคะ ขอแนะนำไว้บ้างนะ นานๆที ก็ตาคือ Anutta เนาะ เป็นนามปากกานะคะ เขียนนิยายด้วยตัวเองนะ มีปากกากับกระดาษนะคะ แล้วก็ มี มโน อ่านเป็นเชิงอธิบายนะคะ ไม่ได้อ่านเป็นเชิงทำหนังสือเนาะ เพราะฉะนั้นตาไม่ได้ทำหนังสือค่ะ แค่เขียนมันขึ้นมาวันต่อวันเนาะ ก็วันหนึ่งจะลง ประมาณนี้แหละ 2-3 ตอนเนาะ แล้วแต่จะมีโอกาสนะคะ ก็ถ้าวันไหนไม่ได้ลงก็จะลงชุมชน เนาะ แจ้งเตือนว่าไม่ได้ลงนะคะ ช่วงนี้ยัง ติดงานเนาะ เพราะว่า คุณพ่อยังป่วยอยู่นะ ตาก็เลยต้อง ช่วยงานที่บ้านอย่างเต็มที่เนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะช่วยอุดหนุน ด้วยการชมผู้สนับสนุนให้ตานะคะ ตาจะได้มีรายได้จาก YouTube นะคะ ก็มีรายได้นั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้ได้ทุกเดือน เพราะว่า ยอดวิวตาน้อยค่ะ แล้วก็ คนเข้าชมน้อยทำให้ รายได้น้อยไปด้วย เป็นตามนั้นแหละ YouTube จะจ่ายเงินให้ตาต่อเมื่อมันได้100เหรียญนะคะ ซึ่งตอนนี้ไม่ถึงเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะช่วยๆกันนะคะ พอละ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับฟังเนาะ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ